แน็ก ชาลี ควงเก๋ไก๋เดินป่า แต่คลิปนี้ถูกโฟกัสผิดจุด โอ้โห ดาเมจรุนแรงมาก ตั้งแต่ออกมาประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ สำหรับนักแสดงหนุ่มแน็ก ชาลีไตรรัตน์กับแฟนสาวยูทูบเบอร์ เก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ โลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูไปหมด ที่สำคัญยังมักขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆมาให้เห็นอยู่บ่อยๆอีกด้วย ล่าสุดเก๋ไก๋ก็ได้เผยคลิปผ่าน ติ๊กต็อก ขนาดพากันเดินป่า พร้อมบทสนทนาที่แกล้งกันแบบน่ารักน่ารัก โดยยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า คุณชาบอกว่าตอนเด็กๆเคยโดนหมากัดที่แขน ส่วนเก๋เคยโดนที่ขา คือฉีดก็ฉีดนะยา แต่ว่าฉีดเกือบครบแฮ่ถึงว่าโตขึ้นมาเราเลยจุดๆๆฮ่าฮ่าฮ่าน่ารัก แต่งานนี้แฟนๆกับโฟกัสผิดจุดเพราะความหล่อของแน็ก ชาลี ช่างกระแทกตาเต็มๆ ดาเมจลุคนี้คือเห็นแล้วรุนแรงต่อหัวใจ จนใครหลายๆคนถึงกับขอร้องอ้อนวอนอยากให้เจ้าตัวรับเล่นซีรีส์สักเรื่องให้แฟนๆได้ฟินกันเลยจริงๆ